ติง เลน่า เดอเยเลียน อาชีพว่างงาน คู่สมรสไม่มี เลโอ เดอเยเลียน อาชีพสุดท้ายช่างทำรองเท้า คู่สมรสเซเนีย ตอนจบของพี่น้องขอทาน ความงามสิ้นวาสนา เลน่า เลน่าเกิดในราชวงศ์แห่งเมืองลูเทเทีย มีช่วงวัยเด็กที่ไร้ความสุข เลน่ากับเลโอถูกลักพาตัวไปโดยผู้คนและถูกซ่อนตัวอยู่ในที่ราบกว้างใหญ่ เมื่อเลน่าตื่นขึ้นมาก็มีศพอยู่เต็มที่ราบ แล้วหลังจากนั้นเลน่าก็ตามเลโอไป เลน่าตายตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยโรคภัย เลโอ เลโอเกิดในราชวงศ์แห่งเมืองลูเทเทีย มีช่วงวัยเด็กที่ไร้ความสุข และหลังจากการตายของเลน่า เลโอผู้อาศัยอยู่กับคาสเซีย ก็ออกไปเปิดร้านรองเท้าเป็นของตัวเอง เขาได้เจอกับหญิงสาวที่เขาได้แต่งงานด้วย และอยู่กับเธอจวบจนวาระที่เหลือของชีวิต แต่ไม่ได้มีบุตรด้วยกัน นะ นี่ฉันทำให้น้องสาวตัวเองต้องตายโดยความประมาทของตัวฉันเอง ไอ้โง่เง่าเอ้ย ไอ้คนไร้ประโยชน์ ไปตายซะไป ตอนนั้น ติง เลน่าเสียชีวิตแล้ว เรื่องพันนี้มันไม่เหมาะกับคนอย่างฉันหรอก คุณล้มเหลวในการเคลียร์เกมเลี้ยงเลน่า เลโอ คุณปกป้องน้องสาวสุดที่รักของคุณไม่ได้ เพราะความยากจน หา เงินตั้งต้นมาให้เอาป่านนี้เนี่ยนะ นี่มันไม่ต่างจากการให้ยาหลังจากที่ให้โรคภัยไข้เจ็บเลย เฮ้ย ติง เกม เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง นี่เลโอดูตรงนั้นสิ ตรงนั้นมีโคโคเลนด้วยแหละ ว่ากันว่าใครที่เจอมันสักตัวจะแปลว่าวันนี้จะโชคดีนะ นี่เลโอ เจ้าฟังข้าอยู่ไหม เลนา เออ จูจูทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ฉัน กลับมาแล้ว มันรู้สึกสดใสราวกับว่าเป็นเหตุการณ์ของเมื่อวานเลย พอมันนึกว่าเราจะได้เริ่มต้นใหม่กับเลน่าอีกครั้ง ไม่สิ บางที แบบนี้อาจจะดีที่สุดแล้ว จิตใจของฉันรับมือกับการกระทำต่อเนื่องซ้ำๆแบบนี้ไม่ได้หรอก อีกอย่างมันไม่ยุติธรรมกับเลน่าเลย เพราะยังไงเกมนี้ก็จะจบลงด้วยการเลน่าเป็นเจ้าหญิงอยู่ดี เลโอ เจ้ามีอะไรงั้นหรอ ถ้าหากว่าเลน่าจำเรื่องก่อนหน้านี้ได้ พวกเราจะออกจากที่แห่งนี้ไม่ได้แน่ อ๋ออ๋อเปล่าหรอก เจ้าเป็นอะไรของเจ้ากันเนี่ย เฮ้อ ตอนนี้ฉันมีแค่สองทางเลือก จะตามนักบวชไปหรือไม่ ถ้าหากว่าฉันส่งเลน่าไป หล่อนก็จะได้เป็นนักบวช และหล่อนก็ไม่สามารถเป็นเจ้าหญิงได้ แต่ถ้าตอบว่าไม่ ถ้าฉันไม่ส่งตัวเธอไป เธอก็จะจบลงด้วยการแต่งงานกับเลโอ เฮ้ย ไม่ว่าทางไหนฉันก็เคลียร์เกมไม่ได้อยู่ดี ทำเอา ฉันแทบจะเป็นบ้าเลย เฮ้ อะไรนะ เลโอ คุณปกป้องน้องสาวสุดที่รักของคุณไม่ได้เพราะความยากจน เพื่อเป็นการปลอบใจ เงินตั้งต้นจะได้ถูกมอบให้ ใช่แล้วด้วยเงินตั้งต้นนี้ ต่อให้จะไปไม่ถึงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ อย่างน้อยแล้วก็ไปที่เนวิส เมืองหลวงของอาณาจักรโอลัน หรือไปที่ลูเทเทีย เมืองหลวงของอาณาจักรคอนแลดได้ อีเวนต์โบสถ์หลวงจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง พวกเราจึงต้องรีบไปจากหมู่บ้านนี้ก่อนถึงเวลานั้น ก่อนที่จะดำเนินการแผน ฉันรีบไปออกล่ากับพ่อเพื่อรับการอนุญาต เลโอ ทักษะการล่าของเจ้านี่ดีขึ้นมากเลยเนาะ เอิม ท่านพ่อ ข้ามีบางอย่างจะบอกท่าน ก่อนหน้านี้ข้าโชคดีจับหมีได้ด้วยกับดัก ตอนข้าเอามันไปขายพวกเขาก็ให้ข้ามาเยอะขนาดนี้ โห เจ้าจับหมีได้ด้วยตัวคนเดียวเลยงั้นเหรอ มันไม่ง่ายเลย ข้าหลอกล่อหมีที่เจ็บด้วยกับดักมาโดนกับดักอีกอัน ด้วยทักษะที่เขาได้แสดงในวันนี้ เออ เออ พอดี ข้าอยากจะช่วยเลน่าไปที่โบสถ์หลวงไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ด้วยสถานการณ์ครอบครัวของนางมันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ด้วยเงินก้อนนี้พวกเราสามารถไปที่เนวิสได้ก่อน และเมื่อรวบรวมเงินได้มากเพียงพอพวกเราก็จะออกไปที่ลูเทเทีย แต่ข้าจะให้เลน่าไปคนเดียวไม่ได้ โปรดให้ข้าไปกับนางได้ไหม โอม และพ่อของพระเอกก็ได้ลุกยืนขึ้น เขาจะมองข้ามข้อเสนอแนะที่ไร้สาระแบบนี้ไหมนะ ถึงต่อให้ฉันจะไม่ได้รับอนุญาตยังไงฉันก็จะไปอยู่ดี เอานี่ เฮ้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ พ่อ ขนาดการเก็บเห็ดยังเหมือนกับรอบที่แล้วเลย เอาเถอะ แสดงว่าอีกสักพักเลน่าก็จะ เลโอ ข้า เลน่ามีบางอย่างที่ข้าอยากจะบอกเจ้า ฮะ อะไรงั้นหรอ เจ้าอยากจะไปเนวิสกับข้าไหม เนวิสหรอ ทำไมกันล่ะ ก็เพราะว่ามันคือเมืองหลวงของอาณาจักรเราไง ข้าอยากจะไปเยี่ยมเยือนมาโดยตลอด แถมข้ายังได้ยินมาว่ามันมีสถานที่ที่ให้ทำงานอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่แต่ว่า เจ้าอยากจะเป็นนักล่าไม่ใช่หรือไง การล่าน่ะมันทำตอนไหนก็ได้ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างนั้นเหรอ มันใกล้กับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็เพราะว่ามันเป็นเมืองหลวง ก็เลยน่าจะมีพ่อค้าเดินทางไปลูเทเทียอยู่เยอะใช่ไหมล่ะ โบสถ์หลวงน่ะ อยู่ที่ลูเทเทียสินะ ก็ใช่ แต่พวกเราจะไปในวิทย์กันยังไง ถ้าหากว่าเดินเท้าก็ใช้เวลาอย่างน้อยสองเดือน มันอันตรายเกินไปนะ ดูสิ ข้าเก็บเงินไว้ได้จำนวนหนึ่งเลย ถ้าหากใช้เงินก้อนนี้ล่ะ จะ เจ้า เจ้าไปเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหนกัน เจ้าได้มาจากพ่อของเจ้าอย่างนั้นหรอ ข้าเก็บเองส่วนหนึ่ง และได้มาจากท่านพ่ออีกส่วนหนึ่งนะ และมันคงจะเหงาน่าดูถ้าหากข้าไปคนเดียว เจ้าจะมากับข้าด้วยไหม ข้า ข้า ไป ข้าไปแน่นอน เลโอ ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ เออฮะ สวย ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องได้ผลแน่ ต่อให้จะไม่ได้ไปกับฉันยังไงโชคชะตาของหล่อนก็จะต้องไปที่นั่นอยู่ดี ภายในหมู่บ้าน รถขนเสบียง นี่เลโอ นายไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพียงเพราะเรากำลังจะไปเลยก็ได้ ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอก รถเข็นจะถูกส่งจากหมู่บ้านเดโมไปยังเมืองหลวงเพียงแค่เดือนละสองครั้ง พวกเขาขนของไปขายที่ตลาด และกลับมาพร้อมกับของที่จำเป็น อ่า ดื่มนี่สิ บังเอิญว่าในวันที่ฉันกับเลน่ากำลังจะออกเดินทาง เราได้ติดตามพวกเขาไปพอดี อ่า ขอบใจนะ อุ้ย และในวันที่เลโอกับเลน่าต้องออกเดินทางก็มาถึง นี่ พวกเราไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ ระวังตัวด้วยล่ะ ขอให้ปลอดภัย พวกเราพักอยู่นี่ก็ได้นี่ เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน เจ้าต้องได้หลับสบายนะ นั่นเป็นสาเหตุที่ข้าเก็บเงินมาเพื่อวันนี้เลยนะ แต่ถึงอย่างนั้น อย่าไปกังวลแล้วไปกันเถอะ หน่อยแน่ ไอ้เจ้าพวกนั้นมัน ถึงแล้วเหรอ พวกนี้พวกเจ้าจะออกเดินทางเมื่อไหร่ได้โปรดมาบอกข้าด้วย โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ว้าว เตียง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าจะได้นอนเตียงนะ ดีจังเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องนอนที่พื้นงั้นหรอ เรานอนไม่ได้หรอกนะ ไม่หรอก ก็ค่าเช่าแค่หนึ่งห้องมันก็เลยถูกไงล่ะ เดี๋ยวก่อนสิเลโอ ถ้าหากว่าเจ้าทำอะไรพิลึกพิลึกตอนที่เราหารห้องร่วมกัน ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ จ้าจ้า น่ารักจังได้ผลเกินคาดเลยแฮะ และยามราตรีก็มาถึง เหนื่อยจัง แต่นอนไม่หลับเลย ฮึบ เจ้า อยากไปเนวิสกับข้าไหม ข้าเก็บเงินเองส่วนหนึ่งและยืมท่านพ่ออีกส่วนหนึ่งนะ มันคงจะเหงาน่าดูหากจะต้องไปคนเดียว เจ้าจะมากับข้าไหมล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เลโอ ข้าเกือบจะถอดใจแล้วเชียว เอิมเออ เลโอ เจ้าเป็นอะไรไหม เขากำลังฝันร้ายอย่างนั้นหรอ ว่ากันตามตรง หากเขาไม่ได้พาข้ามาเช่นนี้ ข้าก็คงจะสารภาพความรู้สึกของข้าออกไปแล้ว เอ้ย เขินจัง บางที เราอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้ อืม เอิม อะเอะ ละเลโอ ข้าขอโทษ โปรดให้อภัยข้าด้วยท่านวีนา คอ ฟิว ฮะ โล่งอกไปที เลโอ ข้าขอโทษกับสิ่งที่ข้าทำนะ เพื่อเป็นการตอบแทน เมื่อข้าได้เป็นนักบวชเมื่อไหร่ ข้าจะต้องมอบพรให้แก่เจ้าเป็นคนแรกแน่ และรุ่งเช้าก็มาถึง นี่เลนาตื่นเถอะ อืม เลโอ เจ้าหลับสบายดีไหม อ่า ข้าเพิ่งไปล้างตัวมา มันมีน้ำกับผ้าเช็ดตัวอยู่ เจ้าเองก็ไปล้างตัวเถอะ อีกอย่างเราจะกินข้าวกันที่นี่ก่อนจะออกเดินทาง ฉะนั้นทิ้งสัมภาระไว้ที่นี่ก่อน อืม นี่เลโอ เจ้าหลับสบายดีไหม วหวัดดี โอ้เลโอ ข้าเห็นเจ้านอนอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ฮาน เจ้าขายของทุกอย่างหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ของข้าออกไปเร็วมาก แล้วเจ้ากินอะไรมาหรือยัง ข้ายังหรอก แต่อีกสักพักข้าจะกินอยู่ที่นี่แหละ งั้นก็แจ๋วเลย งั้นเรามากินด้วยกันเนาะ เออเออ เอาจริงงั้นเหรอ ฉันคงจะปฏิเสธไม่ได้สินะ ตุกตุกตุก และฉันเองก็ไม่มีเหตุผลต้องปฏิเสธอยู่แล้วด้วย ฉันได้ยินข่าวลือมาว่าเขาไม่ได้ทำงานแล้วก็หลบซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เอ้ย โถเว้ย มันก็คงจะเป็นไปได้อยู่หรอก แล้วฉันเป็นใครถึงไปตัดสินเขาเนี่ย นี่เลโอ ขอถามคำถามหน่อยได้ไหม เจ้าได้นอนกับเลน่าหรือเปล่า เออ นั่นคงเป็นเหตุผลที่เขาตามฉันมาสิเนาะ ถ้าหากว่าเป็นเลโอตัวจริง เขาจะทำยังไงกันนะ เขาจะโมโหอยู่ตรงนี้หรือว่าเขาจะทำเป็นเมินๆไป ไม่หรอกไม่หรอก พอดีฉันเหนื่อยมากแล้วก็เผลอหลับไปเลยนะ โอ้โหโหโหเจ้าหลับไปเลยงั้นเหรอ เป็นอะไรของเจ้าล่ะเนี่ย นี่เจ้า เลโอ เลน่าเจ้าพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ เอิมฮานก็จะไปด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้วพวกเราจะไปกินด้วยกัน ไปกันเถอะ เจ้าจะไปที่ปราสาทของท่านหลอดอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าไปผิดทางแล้วไม่ใช่หรือไง หากว่าเจ้าไปทางนั้นเจ้าได้วนอีกยาวแน่ ก็พวกข้าไม่มีทางเลือกนี้ หากพวกข้าไปกับกองคาราวานก็จะไม่ต้องใช้ทางอ้อม แต่ที่นี่มันไม่มีกองคาราวานไม่ใช่หรือไง เน่เจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยเสียจริง ที่ไหนมีตลาดที่นั่นก็ต้องมีกองคาราวานสิ ข้าว่ามันมีกองคาราวานจำนวนหนึ่ง มุ่งจากที่นี่ไปทางตะวันตกอยู่นะ เออเออ ให้ข้าพาไปรู้จักกับพวกเขาไหมล่ะ เอ๋เจ้ารู้จักสักคนด้วยงั้นเหรอ ก็ข้าเก่งเรื่องนำทางในดินแดนนี้อยู่พอสมควรไง งั้นพวกข้าออกเดินทางวันนี้เลยได้ไหม เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้ตอนที่เราไปถาม เชื่อใจข้าแล้วตามข้ามาเถอะ พวกท่านครับไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างครับ โอ้หานี่เนาะสินค้าของเจ้าขายดีไหม ขายดีครับ นี่เพื่อนของข้าเอง พวกเขาอยากจะไปที่เนวิส มีหนทางไหมครับ เฮ้มพวกข้าก็ไม่ได้มุ่งไปที่เนวิสโดยตรงหรอก แต่ไปเส้นทางนั้นพอดี ทำไมไม่ให้ข้าพาไปแนะนำกับกองคาราวานที่จะมุ่งหน้าไปเนวิสล่ะ อ๋อ ได้แน่นอนครับ ว้าว มันเป็นการเดินทางระยะเวลาสองสัปดาห์ และข้าต้องละทิ้งสินค้าไปมากเพื่อเอาทั้งสองคนขึ้นไป ฉะนั้นข้าจะเรียกเก็บเงินประมาณห้าเงิน แต่ว่าท่านจะอยู่หมู่บ้านนี้เพื่อจัดการธุระเป็นเวลาสองวันไม่ใช่งั้นเหรอครับ ได้โปรดลดราคาลงครึ่งหนึ่งเถอะครับ เด็กพวกนี้ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นหรอก เออก็ได้ ไว้เจอกันคราวหลังแล้วกัน บายบาย ขอบคุณนะ พอเจ้าข้าเลยประหยัดเงินกับเวลาได้ เลน่าไปกับเจ้าด้วยเพราะอย่างนั้นนางควรจะได้สบายจริงไหม ฮานขอบคุณมากนะ ข้านึกว่าเขาเอาแต่เปื่อยไปทั่ว โดยไม่ทำงานทำการเสียอีก แต่นี่ทำให้มุมมองสำหรับข้าเปลี่ยนไปเลย โอ้โหโห เจ้าเองไม่ต้องขอบคุณข้าเลยก็ได้ และทั้งคู่ก็เริ่มออกเดินทางตามคาราวานไป ให้ตายสิ มันไม่จบไม่สิ้นเลย เลโอ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ พอเราไปถึงที่นั่นแล้วเราจะต้องทำงานเป็นปีเลยถูกไหม ข้าก็เดาไว้เช่นนั้นแหละ ฉันขอโทษนะเลนา ที่จริงแล้วฉันโกหกเธอนะ ฉันคิดว่าเลน่ากำลังหาเงินในเมืองหลวง เพื่อเก็บเงินไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันตามตรงแล้ว ต่อให้หล่อนจะต้องทำงานเป็นปีๆ มันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีที่หล่อนจะเดินทางไปที่ลูเทเทียได้ พวกเราจะไม่ได้ไปอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เลน่าจะได้เป็นเจ้าหญิง ไม่ใช่นักบวชหญิง ตั้งแต่วินาทีที่ฉันตัดสินใจในครั้งนี้ เลน่าจะต้องรู้สึกโดดเดี่ยวในเนวิสเพราะฉัน ฉันจะทำงานอะไรอยู่ที่นั่นดีนะ งั้นทำงานในร้านขนมปังไหมล่ะ คุณป้าของฮานชมเจ้าใหญ่เลยนะ แล้วไงล่ะ ข้าทำเป็นแค่แป้งขนมปังนะ ที่เมืองหลวงนะเขาจ่ายเจ้าหนักจะตาย เป็นอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ตามฉันมา เธอก็คงจะได้เจอกับ ป่านนี้นักบวชคงอยู่ระหว่างทางไปที่โบสถ์หลวงแล้ว เลนาฉันขอโทษนะ แต่ฉันจะทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงให้ได้ หลังจากผ่านช่วงเวลาน่าเบื่ออันยาวนานไป พวกเราก็มาถึงจุดหมายชั่วคราวสักที โชคยังดีที่ได้รับคำแนะนำจากพ่อค้าใหญ่ ฉันเลยได้รู้จักกับพ่อค้าใหญ่คนใหม่ที่จะเดินทางไปยังเนวิสในวันพรุ่งนี้ ก่อนจะออกเดินทาง ฉันได้ไปส่งเลน่าเข้านอนอยู่ที่พัก และไปซื้อเจ้าสิ่งนั้นมา เจ้าอยากได้ดาบอย่างนั้นเหรอ มีใบอนุญาตหรือยัง ข้าไม่มี แต่มีวิธีที่ข้าจะได้ดาบโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตไหม พอดีข้ามีคนที่ข้าต้องปกป้องนะ เจ้าปล่อยผ่านสักครั้งได้ไหม เฮ้ย เหิม เจ้าเป็นอันธพาลหรือไง ว่ายังไงนะ ไม่สิ ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นรอยสักนั่นคืออะไร มันไม่ใช่รอยสักแก๊งของเจ้าหรือไง พอดีพ่อของข้ามอบรอยสักนี้ให้ เขาเองก็มีเหมือนกัน แล้วพ่อของเจ้าทำงานอะไร เขาเป็นนักล่า เรื่องจริงงั้นเหรอ แสดงว่าเจ้าก็ไม่ใช่อันธพาลประจำถิ่นสินะ เอาละถ้างั้นตามข้ามา หลังจากเข้ามาแล้วก็ได้เห็นดาบมากมายเรียงกันอยู่ และก็มีเตาหลอมขนาดใหญ่ด้วย เลือกมาอันหนึ่งสิ มีแต่ดาบถือมือเดียวงั้นเหรอ โอ้ เจ้าไม่ใช่อันธพาลจริงๆด้วย ข้าบอกเจ้าไปหลายครั้งแล้วไงว่าข้าไม่ได้เป็น มันก็อยากจะเชื่อนี่นะ งั้นเจ้ารออยู่ที่นี่แป๊บหนึ่ง เกรงเกรงดาบพวกนี้ไม่สมดุลสักเล่มเลยนี่ เออเออเออพอดีข้ารู้แค่วิธีสร้างโล่นะ เจ้าพวกนี้ข้าทำไว้ขำๆเท่านั้นแหละ ยังไงพวกมันก็จะถูกหลอมอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะขายให้เจ้าในราคาถูกๆเป็นไง ถ้างั้นข้าขอรับเล่มนี้ไปก็แล้วกัน เฮ้อ อย่างน้อยก็ได้อะไรติดไม้ติดมือมาละนะ ฉันมี skill ดาบอยู่แล้วยังไงก็มีโอกาสได้ใช้แน่ เลโอ เจ้าไปไหนมาแล้วนั่นมันอะไร ข้าไปเอาเบียร์มานะ ตอนอยู่ที่หมู่บ้านไม่มีโอกาสจะได้ดื่ม เพราะจะต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาไง นแน่ใจงั้นเหรอว่าดื่มได้ พวกเราจะมีปัญหาเอานะ เหอ มีปัญหากับใคร อย่างเช่น ท่านวินา อืม นักบวชเองก็ดื่มในงานรื่นเริงเหมือนกันนะ นนั่นก็จริง คิดเสียว่าเป็นการฝึกซ้อมก็แล้วกัน สักวันหนึ่งเจ้าเองก็จะได้เป็นนักบวชเหมือนกันนะ ท่านวินาจะต้องเข้าใจแน่ แถมอีกไม่กี่เดือนนี้อายุเจ้าก็จะถึงเกณฑ์แล้วด้วย งงั้นเหรอ เอาละ ลองดื่มนิดนึงสิ อึกอึกว้าว รสชาติมันสุดยอดมาก แต่เลโอ การดื่มเจ้านี่มันทำให้ข้ามึนหัวมากเลยล่ะ ก็นั่นคือเสน่ห์ส่วนหนึ่งของมันไม่ใช่หรือไง ถ้าหากว่าทำให้หล่อนเมา ฉันก็จะขุดคุยอดีตได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เลน่าเจ้าจำเมื่อก่อนได้ไหม ช่วงฤดูร้อนก่อนครั้งล่าสุดนะ อะเรื่องนั้นข้าจำได้ ตอนนั้นเจ้ามีปัญหาเพราะเอาโคโคเรนกลับมายังไงแล้ว ใช่ จำตอนที่เจ้าช่วยข้าไว้ได้ไหม ตอนนั้นเจ้าเท่มากเลยล่ะ อะแล้วเรื่องนี้เจ้าจำได้ไหม ตอนที่เจ้าเผลอไปสั่นระฆังในโบสถ์ พวกชาวบ้านก็คิดว่าไฟไหม้เลยวิ่งกันออกมานะ พวกเรามีแต่ความทรงจำสนุกสนุกด้วยกันนะ เมื่อฉันยิ่งได้รู้จักหล่อนมากขึ้นไป ฉันก็คิดว่าตัวเองเป็นเลโอตัวจริงมากขึ้นทุกทีแฮะ มันคงจะดีหากฉันยอมรับความเป็นไปของมัน นี่เจ้าหมายความว่ายังไง ที่เจ้าเอาแต่ทำดีกับข้า นี่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เพราะฉันไม่ใช่เลโอยังไงล่ะ ว่าไง เลโอ ถ้าข้าได้เป็นนักบวช ไม่สิ พอข้าได้เป็นนักบวชแล้ว แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อ ไม่มีทางที่ข้าจะช่วยเจ้าได้หรอกนะ อย่างน้อย เจ้าก็มอบพรให้ข้าก็ได้นี่ เอ๊ะเอ้ย นี่เจ้าจะทำอะไรของเจ้าเนี่ย การสร้างกำแพงนี้ระหว่างเรามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว ที่ต้องทำเพื่อเลนา อะไรเนี่ย เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าจะได้เป็นนักบวชเชียวนะ หลบไป เออ ขอกฟิล ฉันควรจะดื่มกับหล่อนนานๆทีแฮะ พวกเรามาถึงแล้ว มันนานมากเสียจนข้าเกือบลืมทางเลย ทุกอย่างในเนวิทนั้นแพงมาก แต่ที่นี่น่าจะไหวอยู่ เพื่อนของข้าเป็นเจ้าของเองละ ฉะนั้นเขาจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเลย โอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสหาย โย่ไม่ได้เจอกันนานพักใหญ่เลย เจ้าไม่เคยแวะมาที่นี่เสียจนข้าเกือบจะลืมอยู่แล้ว หาห้องให้สองท่านนี้หน่อย ข้ามีห้องให้สำหรับคนสองคนนะ แต่มีแขกเยอะกว่าที่คาดคิดไว้ ข้าจึงไม่มีห้องพอสำหรับกองพ่อค้าทุกท่าน แล้วจะทำอย่างไรดี เออเออแย่แล้วสิ เช่นนั้นอย่างน้อยเจ้าช่วยหาห้องให้เพื่อนของข้าหน่อยได้ไหม พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของข้า ฉะนั้นเห็นแก่ข้าโดยการให้ส่วนลดกับพวกเขาเถอะ พวกเจ้าจะอยู่กันนานไหม ถ้าหากว่าท่านให้ส่วนลดกับข้า บางทีข้าอาจจะอยู่นาน แต่ว่าพวกข้าจะต้องหางานก่อน ฉะนั้นขอเริ่มที่หนึ่งคืนก่อนได้ไหม เข้าใจแล้ว หากเจ้าเป็นแขกพักระยะยาวที่ได้เรื่องได้ราว ข้าก็จะพาเจ้าไปดูห้องดีๆเสียแล้วกัน ตามข้าขึ้นมา เอ๋ เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อนนะ ข้าจะไปเอาของที่สัญญาไว้กับเจ้าเมื่อครั้งก่อนมาให้ เหิม นี่เหรอห้องที่ว่า ว้าว ที่นี่มันดีกว่าห้องที่แล้วเยอะเลยไม่ใช่หรือไง ไหนไหนเพื่อนของข้าก็ขอมาทั้งที แถมพวกเจ้าเองก็ดูเป็นคนดีด้วย ข้าจะยกห้องนี้ให้เลยก็แล้วกัน ส่วนราคาของห้องนี้ก็คือสามเหรียญเงินนะ ว่าว่ายังไงนะสามเหรียญเงิน หามมันแพงไปอย่างนั้นเหรอ ไม่สิสามเหรียญเงินก็สามเหรียญเงิน ขอบใจนะงั้นข้าไปก่อนละ เลโอ ที่นี่ทั้งน่าอยู่แถมยังถูกอีกเนาะ เอิมที่นี่ก็ได้นะ เพราะมันอยู่ชานเมือง แถมสิ่งอำนวยความสะดวกยังดีอีก ต่อจากนี้ไปพวกเราจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม เราจะอยู่ที่นี่ไปจนกว่าสถานที่ทำงานจะอยู่ไกลแล้วกัน ว้าว เยี่ยมไปเลย ดูวิวนั่นสิ มันสุดยอดไปเลยนะ ไว้เจอกันคราวหน้าเนาะ เอ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่าน เขาดูเป็นคนดีจัง เราจะได้พบเขาอีกเมื่อไหร่กันนะ ถ้าคนมันจะได้เจอสักวันยังไงเราก็ได้เจอเขาอีกแน่ ถูกไหม เลนะพวกเราไปเดินใจกลางเมืองกันเถอะ ตกลง เลโอ ดูปราสาทตรงนั้นสิใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาอยู่นอกกำแพงปราสาทเลย มันมีชีวิตชีวาแบบนี้มาตลอดเลยงั้นหรอ และมันก็ดูคล้ายๆกับซีนนอกปราสาทของพี่น้องขอทานเลย เลโอ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นกัน หนุ่มน้อยผู้นี้เป็นคนที่มาจากชนป่าเถื่อนที่อาศัยอยู่ในบึงน้ำ สุขภาพดีเป็นอย่างมาก ตลอดช่วงชีวิตของเขาไม่เคยป่วยเลยสักครั้ง ขอเปิดประมูลที่สิบเหรียญเงิน สิบห้าเหรียญ ยี่สิบเหรียญ ยี่สิบเหรียญมีใครให้มากกว่านี้ไหม ในดินแดนที่ยังไม่ถูกสำรวจก็มีชนป่าเถื่อนอาศัยอยู่ ก็เหมือนกับชนเผ่าไอนาในฉากมั่นหมาย ศูนย์กลางอาณาจักรและอาณาจักรทางใต้ ต่างปฏิบัติกับพวกเขาเป็นดังชนป่าเถื่อน หมายความว่าในฉากมั่นหมายนั้น มีองค์ชายเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เลน่าจะได้เจอ มีเพียงแค่เจ้าชายแห่งอาณาจักรอาสติน แอทเธอร์ และอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ที่คุ้มค่าต่อการเผชิญหน้าดู เลโอจะเป็นอะไรไปงั้นเหรอ พวกเราไปกันเถอะ ข้าทนดูไม่ไหวแล้ว เอิม โทษที ไปกันเลยก็แล้วกัน หากเราเข้าไปในปราสาทเราอาจจะหางานทำได้นะ เอิม โอ้เฮ้ย เจ้า มานี่สิ เออ ข้างั้นเหรอ นั่นมันดาบไม่ใช่หรือไง